จุดนี้จะเป็นจุด อ่างเก็บน้ำด้านบนเขายายเที่ยงนะครับ ปริมาณน้ำก็ลดลงเรื่อยๆ แต่ว่า คนมาเที่ยวเยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์ มาเที่ยวกันเยอะมาก ร้านอาหารราคาไม่แพง คนมาเที่ยวเยอะวันอาทิตย์เนี่ย นี่คือปริมาณ น้ำนะครับที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยง มีบริการทั้งจักรยานเดี่ยว จักรยานปั่นเป็นคู่ รถกอล์ฟหรือใครจะเดินก็เดินนะครับ ระยะทางน่าจะเกือบหนึ่งกิโลเมตรไปกลับก็ เกือบสองกิโลเมตรนะ อ่างเก็บน้ำ อากาศเย็นสบายนะครับ